สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ The Alien Talks ไกลบ้านอยากเมาท์ by Pink and Lisa นะคะ ก็ EP นี้ก็เป็น EP แรกค่ะ
สวัสดีค่ะ
EP นี้ก็เป็น EP แรกของเรานะคะ ก็เราก็อยากจะมา say hi กับชาวโลกกับผู้ฟังทุกคนนะคะ ลิซ่าทำไมต้องเป็น The Alien เรามันหน้าตาไม่เหมือนมนุษย์โลกเหรอ หรือว่ายังไง หน้าตาเราเหมือนมนุษย์ต่างดาวเหรอ
พิง ไม่รู้จริงๆอ่ะ
หืม อ้าวถ้ารู้จะถามไหมเนี่ยฮะ
เออ ก็เอเลี่ยนมันไม่ได้แปลว่ามนุษย์ต่างดาวอย่างเดียวเว้ยเอเลี่ยนน่ะมันแปลได้ถึงต่างดาวไง
โอ
คนต่างดาวเหมือนเราส้องคนไงที่แบบว่าไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองไม่ได้อยู่ในบ้านเกิดของตัวเองไง เราก็เลยเป็นเอเลี่ยนไงในประเทศนั้นๆอ่ะ
อ๋อ อย่างเช่น เหมือนตอนนี้พิงค์อยู่ที่ออสเตรเลีย อยู่ที่ซิดนีย์ พิงค์ก็เป็นคนต่างด้าวของประเทศออสเตรเลีย
อืม
ลิซ่าอยู่ที่สิงคโปร์
ใช่
ก็เป็นคนต่างด้าวของสิงคโปร์งั้นใช่ไหม
ใช่เราสองคนก็เลยเป็นเอเลี่ยนไง
อืม อ๋อ โอเค เนื่องจากว่าเราสองคนอยากจะเมาส์อยากจะ talk <laughs> เราก็เลยเปิดพอดแคสต์ของเราในชื่อของ
อืม
The Alien Talks ก็หมายถึงตัวของพวกเรา เนาะ
ใช่แล้ว
ก็ไหนๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะเรามาแนะนำกันก่อนไปว่าเราเป็นใคร background อะไรยังไงลิซ่าอยากจะไปก่อนไหมหรือว่าจะให้พิงก่อน
ทิ้งก่อนแล้วกันอืม
ได้ ก็พิงนะคะ พิงกับลิซ่านี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่มหาลัยเนาะ
อืม
พิง <coughs> และพิงกับลิซ่าก็เป็นเด็กต่างจังหวัดทั้งคู่เราอยู่ในจังหวัดเดียวกัน
ใช่
แล้วก็พิงก็เรียนโรงเรียน เอยมหาลัยเอยอะไรเนี่ยก็คือต่างจังหวัดหมดเลย เนาะเรียนป.ตรีวิศวะคอมก็เป็นคณะที่ได้เจอกับลิซ่าแล้วก็เป็นเพื่อนกัน หลังจากนั้นพอพิงเรียนจบป.ตรีก็ช่วงนั้นมันบริษัทที่พิงเคยทำงานที่กรุงเทพเนาะชื่อ Thomson Reuters ตอนนั้นเนี่ย ยังเป็น Reuters อยู่เลยเขามาเปิดสาขาเพิ่งมาเปิดสาขาที่ประเทศไทยได้สักปีหนึ่งมั้งปีสองปีเขาก็พยายามหาเด็ก <coughs> เขาก็เลยมีโครงการไปรับ เด็กจบใหม่ที่มหาลัยนั้นๆแล้วเผอิญพิงก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของตรงนั้นด้วยความฟลุกหรืออะไรก็ตามแต่ก็ พอเรียนจบปุ๊บก็ได้ไปทำงานที่ Thomson Reuters ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะเป็น ไม่เอ่ยดีกว่าเพราะว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นชื่อบริษัทอะไรเดี๋ยวพูดผิด แล้วก็พิงก็ทำงานอยู่ที่นั่น จนกระทั่งย้ายมาที่นี่เนาะแล้วก็ระหว่างที่ทำงานอยู่ที่ Reuters ก็เนื่องจาก Reuters เป็นแบบ บริษัทที่ เป็น global เนาะแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับพวก stock พวกการเงินอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเนาะก็เลยทำให้มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่อง การบริหารการเงินพิงก็เลยตัดสินใจเรียนต่อปโท ก็เกือบ5 ปีแน่กว่าจะได้เรียนต่อปโทก็ต่อปโทFinancial MBA ที่มอเกษตร ค่ะก็เรียนก็สนใจเนาะช่วงนั้นสนใจอยากรู้เรื่องการเงินแล้วก็เพื่อที่จะเอามา ดู มาลิงก์กับงานที่เราทำด้วยอะไรอย่างนี้เนาะเพิ่มเติมความรู้ก็เผอิญว่า ก็เรียนจบ <laughs> ด้วยแล้วพอเรียนจบก็ทำงานต่ออีกสัก พักนึงมั้ง ก็เลยได้งานแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วหลังจากนั้นก็อยู่ออสเตรเลียมาทำงานออสเตรเลียก
กี่ปีละ
็ยังทำงานแบงก์เหมือนเดิม ก็ปีนี้น่าจะปีที่6แล้วนะเร็วมากเลย
อืม
ใช่ตอนแรกก็ลืมไปแล้วแบบนึกว่าเพิ่งมานึกว่าอยู่ไม่กี่ปีจนเมื่อไม่นานมานี้ คุยกันเรื่องเก่าๆกับเพื่อนเพื่อนที่ทำงานก็ปรากฏว่าเอ้ยปีนี้มันปี2020แล้วนี่นะ <laughs> ตอนเรามาที่นี่เรามัน2014อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเวลาก็ผ่านไปเร็วพอสมควร นั่นแหละค่ะก็นั่นก็เป็นคร่าวๆของพิงค์เนาะลิซ่า
ก็ของลิซ่านี่ก็คล้ายๆพิงค์แหละก็คือเป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกันเรียนโรงเรียนต่างจังหวัดมาตลอดก็จังหวัดเดียวกับพิงค์นี่แหละแต่ว่าอนุบาลประถมมัธยมนี่ไม่เคยเจอกันเพราะแบบเราอยู่กันคนละอำเภอใช่ไหม
<laughs> คนละอำเภอนะไม่ได้คนละเขต
เออ เออ
<laughs> เป็นการบ่งบอกชัดเจนว่านี่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดนะจ๊ะเราไม่ได้แบบว่าเรียนคนละเขตมันอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
เด็กบ้านนอกงี้ เออ อืม เนาะแล้วก็เนี่ยแหละพอเข้ามหาวิทยาลัยก็ได้มาเจอกับพิงค์ตั้งแต่ตอนปีหนึ่งอยู่กลุ่มเดียวกันแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยสนิทเนาะมาสนิทกันจริงๆเนี่ยตอนเข้าภาควิศวะคอมพิวเตอร์นี่แหละก็เลยแบบว่าสนิทกัน
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆจนเรียนจบ อย่างพิงค์เขาบอกโชคดีเขาเก่งงี้เขาก็ได้งานเรียนจบเขาได้งานปุ๊บตั้งแต่อยู่ต่างจังหวัดจ้าส่วนดิฉันก็
อืม โอ้ยฟลุก <laughs>
typical เด็กต่างจังหวัดก็คือเรียนจบหอบกระเป๋าเก็บข้าวเก็บของบ้านนอกเข้ากรุงเพื่อมาหางานทำเนาะ
อืม <coughs> อืมอืม
ก็ใช้เวลาพอสมควรแหละกว่าจะได้งานแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทำงานได้สักประมาณปีหนึ่งก็คือเริ่มสมัครสอบปโทแล้วก็เรียนต่อปโทเป็นบริหารเทคโนโลยีโทรคมนาคมที่ ธรรมศาสตร์ คือตอนนั้นทำงานเกี่ยวกับพวก
อืมอ่าใช่ใช่ใช่
โทรคมนาคมอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เลยสนใจด้านนี้ก็เลยคิดว่าเออเรียนต่อด้านนี้ดีกว่าแล้วก็
อืม
ที่ตัดสินใจเรียนเลยเพราะว่าขี้เกียจรู้ว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจไงถ้าแบบทิ้งไปแบบ4-5 ปีแบบพิงนี่คงไม่เรียนต่อแล้วอะ คือแบบว่าขี้เกียจอ่านหนังสือขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยคือไปสอบแข่งขันคงสู้เขาไม่ไหวก็เลยตัดสินใจเรียนเลยเอาให้มันจบจบไป
อืม
เหมือนเป็นหน้าที่อะไรเงี้ย ทีนี้
อืม
ก็ต่างจากพิงนิดนึงคือพิงเขาจะแบบว่าทำงานที่เดียวตั้งแต่เรียนจบจนย้ายมาทำงานที่ต่างประเทศเนาะของจานี่แบบเอ๊ะของลิซ่าเนี่ยก็คือแบบว่า
ใช่ใช่ อืม
เปลี่ยนงานค่อนข้างบ่อยค่อนข้างเยอะ ก็คือ
อืม
ได้ทำงานร่วมกับ องค์กรที่เป็น องค์กรไทยใหญ่ๆองค์กรหรือบริษัทไทยเล็กๆ
อืมอืมอ๋อ
เนี่ยก็คือได้ทำแล้วก็ได้ร่วมงานกับทางองค์กรที่เป็นแบบว่าบริษัทต่างชาติล้วนๆมีแต่คนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ตัวเองรู้ว่าเออจริงๆแล้วเราชอบที่จะทำงานกับคนต่างชาติ
ชอบอะไรอืม
ก็เลย
อืม
เป็นเหตุหนึ่งเป็น inspiration หนึ่งที่ได้ คิดว่าเออจริงๆแล้วเราน่าจะอยากลองมาทำงานต่างประเทศดูอะไรแบบเนี้ยคือจริงๆเป็นความชอบส่วนตัวมากกว่าไม่ได้หมายถึงว่าแบบ
อืม
ทำงานกับคนไทยไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้แต่คือรู้สึกชอบ
อืมอืมอืม
ชอบตั้งแต่เด็กอ่ะแบบว่าแบบดูหนังดูละครอะไรแบบนี้แล้วก็เฮ้ยอยากไปอยู่เมืองนอกจังอะไรทำนองอย่างนั้นไงเออ
เออ เออ อืม เออ สวยไง
อืม
<laughs> สวยอากาศดี <laughs> สวนดอกไม้หน้าบ้านอะไรอย่างนี้อืม
เออประมาณอย่างนั้น เออประมาณนั้นชีวิตจริงละ <laughs> อีกแบบหนึ่ง
<laughs> ไอชีวิตจริงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปคุยกันใน episode ถัดไป
เออ
ก็ที่ลิซ่าพูดมานี่มันก็เหมือนกับเป็น inspiration ของลิซ่าเนาะ
อืม
ที่จะทำที่ผลักดันให้ลิซ่า ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้ลิซ่าอยากจะลองไปทำงานต่างประเทศแล้วนอกจากไอตรงเนี้ยลิซ่ามียังมีแรงผลักดันอื่นอีกไหมแบบ
ใช่มัน อืม
inspiration อื่นๆที่นอกเหนือไปจาก เรื่อง ความชอบส่วนตัวในเรื่องของสไตล์การทำงานเอยหรืออะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย
เออแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบว่าเรื่องเดียวแบบเหตุผลเดียวแล้วมันจะแบบว่าฉันจะไปมันมีหลายๆองค์ประกอบหลายๆเหตุผลเออ
ยังมีอีกไหม อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่มันฟังดูแล้วแบบ นิยายเนาะเออ
เออก็จริงๆมันก็เหมือนความฝันวัยเด็กอะแบบว่าเออเด็กๆเราชอบบ้านเราอยู่ใกล้สนามบินแบบเนี้ยตั้งแต่เด็กใช่ป่ะเราก็แบบว่าเอ้ยอยากเดินทางอะไรแบบเนี้ยก็เลยว่าเออ
อืม อ่า อ่าอ่า
ถ้าได้ไปอยู่เมืองนอกคงได้เดินทางบ่อยนะคิดไปเอง
เดินทางบ่อย
เออหรือว่าเอ๊ะเราจะไปเป็นแอร์
เออก็ได้บ่อยจริงนะ <laughs> เออก็สวยนะ
<laughs> สวยๆอย่างเราควรจะไปเป็นแอร์อะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ไหมแบบคือสวยมากไงก็ไป
เออ
ให้คนอื่นเขาเป็นดีกว่านะก็เลยเออ
อืม เออเดี๋ยวผู้โดยสารจะอาจจะรับประทานอาหารไม่ลง
นั่นก็เหตุผลหนึ่ง อ่าถูก ทีนี้ อีกเหตุผลหลักๆก็ตั้งแต่เด็กป้าเคยได้ยินแบบนี้ไหมแบบแถวบ้านเราเขาจะบอกว่า
อืมว่า
เนี่ยไปอยู่เมืองนอกนะรวย
สบาย
เออ
เออ
เห็นไหม
ใช่ใช่
30 บาท ได้1 US ดอลลาร์
อืม
ถ้าได้
เออจริงจริงเออพิงก็ได้ยินมา
ทำงานแบบว่า 5,000 US อย่างเงี้ยแบบอุ๊ยโคตรรวยเลย
รวยไม่รู้เรื่องอืมอืมอืม
เออ ก็นั่นแหละ
ใช่โอ้ไอพอพูดถึงเรื่องเออไอพูดถึงเรื่องงกนี่พิงก็เป็นนะก็
ด้วยความงกไง เออ
ลิซ่าพูด inspiration ของลิซ่าใช่ไหมอย่างส่วนของพิงเนี่ยก็อย่างแรกก็คงเป็นเงินด้วยความที่เป็นคนงกเนาะไอเราก็แบบ
<laughs>
เออไอเราก็ได้ยินนะว่าเฮ้ย รวยอ่ะเราแบบอยากรวยจนงงอ่ะเออดูแล้วเขาใช้ชีวิตดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเออเรามาแล้วเราคงหางานได้ง่ายๆแล้วเราก็คงจะแบบโอ้โหรับทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะแบบรับทรัพย์แบบ รวยจนงงรวยจนแบบไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเราก็เป็นจุดหนึ่งที่เรา
เนาะ อืม
แบบว่าอยู่ใน checklist เราก็ tick ว่าเออโอเคนี่นะเรื่องของเงินเนาะแต่รวยจริงไม่จริงอะไรยังไงเนี่ย
เราต้องคิดดู อืม
เดี๋ยวมาว่ากัน
ต้องคิดดูว่าสมัยก่อนแบบว่าเริ่มต้นทำงานใหม่ๆได้เงินเดือนหมื่นกว่าบาทแบบนี้โอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นไหม
เออ ใช่ใช่
เออ
ใช่ใช่ใช่แค่เริ่มต้นเนาะมันก็ต่างกันละอันนั้นคือ สิ่งที่พูดกันเนี่ยคือมุมมองก่อนที่เราจะมา เนาะพูดว่าเออเป็นมุมมองก่อนที่เราจะได้มาสัมผัสความรู้สึกจริง
อืม
เนาะหรือแบบว่า reality จริง
คือ มาอยู่แล้วรวยจริงหรือเปล่านี่ มาว่ากันทีหลัง
อีกเรื่องนึงเดี๋ยวเราคุยกันใช่เดี๋ยวเราคุยกันใน episode เนาะ ก็
เออ
งั้นพิงขอกลับมาเรื่อง inspiration ของตัวเอง
เออว่าไงของพิง
ก็คือเรื่องเงินเนาะเรื่องเงินโอเคเราก็คุยกันไปแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากรวยจนงง
อืม
อันที่สองก็คงจะคล้ายๆกับลิซ่าถึงแม้ว่าพิงจะทำงานอยู่ที่บริษัทเดียวตลอดแต่ว่าเนื่องจากบริษัทเป็นบริษัทแบบเป็นglobal organization เนาะเรา ทำให้ตอนเราทำงานเนี่ยเราได้ทำงานกับคนต่างชาติตลอดเวลาแล้วก็ต่างชาติต่างพันธุ์ แล้วก็เราก็ได้ใช้แต่ภาษาอังกฤษตลอดเวลา จำได้ตอนที่ลิซ่า ได้มีโอกาสทำงานที่ organization ของไทย
อืม
ใหญ่มาก
อืม
แล้วก็อยู่ๆลิซ่าก็บอกว่าเอ้ย จะเขียนอีเมลยังไงวะเอ้ยเราก็แบบเอ้าก็เขียนไปสิ hello hi dear อะไรก็ว่าไปเออไม่เป็นภาษาไทยอ้าวเหรอจะเขียนยังไงดีสวัสดีค่ะเหรอหรือว่าเรียนท่านหรือยังไง
เรียนเรียน เออ
เออเรียนแล้วก็แบบจะลงท้ายยังไงถ้าภาษาอังกฤษ
ด้วยความนับถือ
เออภาษาอังกฤษอีเมลแล้วก็อาจจะแบบ kind regards best regard หรืออะไรก็ตามแต่ใช่ไหมตามที่จะเป็น pattern แล้วพอเป็นภาษาไทยเราก็แบบอะไรนะด้วยความนับถือด้วยความเคารพเหรอหรือยังไงคือเราเนาะอันนั้นก็จะเป็นเรื่องราว
เออ
ทีนี้ก็ ของพิงก็จะใช้ภาษาอังกฤษทำให้ ตอนที่ทำงานที่บริษัท Reuters เนี่ยก็ได้มีโอกาสไปทำงาน ที่ไซต์ต่างประเทศ เราก็รู้สึกแบบโอ้โหแบบเด็กบ้านนอกอ่ะไม่เคยได้ไปเมืองนอกมาก่อนเลยในชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ยได้มีโอกาสไปแล้วไปทำงาน ไปแบบ ไปเปิดหูเปิดตาไปทำงานเราแบบโนเนมไปเขาก็ยอมรับเรา อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ยอมรับเราในเชิงว่าในเรื่องของความสามารถยอมรับเราให้เป็นหนึ่งในทีมงานของเขาอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสนุกอ่ะ
อืม
เอ้ยน่ามันน่าสนใจนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นประสบการณ์ที่เราสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนณจุดหนึ่งพิงค์กับลิซ่าก็แบบเฮ้ยลองดูไหมวะ
เออ
อะไรเงี้ยลองดูกันไหมแล้วเราก็ แล้วหลังจากที่เราตัดสินใจได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อว่าใน episode ถัดไปอีกนั่นแหละว่า พอเราตัดสินใจได้แล้วเนี่ยเรามีขั้นตอนมีแนวความคิดยังไงต่อจากนั้นเนาะเพื่อที่จะ
เนาะอืม
ทำให้เรามาอยู่ตรงนี้ได้เนาะ ก็ไอ้นั้นก็คือเป็น
กว่าจะฝ่าฟัน
ใช่กว่าจะฝ่าฟันแต่ละกระทรวงรปภ.ทั้งหลายอะไรก็ตามแต่ไอ้นั้นเดี๋ยวเรามาเมาส์กัน ก็อันนั้นเป็น inspiration ของพิงค์ก็คือง่ายๆก็อยากเปิดหูเปิดตาอยากลองทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องเงิน
อืม
ใช่
แล้วทำไม เขาถึงต้องมาฟังพอดแคสต์เราอะพิง ชาวโลกเขาถึงต้องมาฟังเนี่ยทำไม
<laughs> ก็ นั่นสิทำไม ก็จริงๆแล้วคือเราสองคนก็อย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นๆนะคะว่าเราสองคนก็ แบบเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วก็เราสองคนก็ เป็นเด็กต่างจังหวัดที่ฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะเนาะเราก็อยากจะมานำเสนอ มุมมองอีกมุมมองนึงของเด็กต่างจังหวัด แล้วก็ เรื่องราวต่างๆที่เรา ผ่านมา อะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะให้พอดแคสต์นี้เป็นอีก channel นึงในการแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นหรือประสบการณ์สำหรับคนที่ อยากจะมาลองทำงานเมืองนอกหรือว่าอยากจะ เก็บข้อมูลของคนต่างด้าวที่อยู่ในต่างประเทศอะไรเงี้ยว่าเขามีอะไรยังไง เจออะไรมาบ้างต้องเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่ให้ชาวโลก ที่มีเป้าหมายคล้ายๆเรา ก็ได้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะไป เดินทางสู่ฝันของแต่ละคนนะเนาะ
อืม
ไอ้นั้นคือแบบ ทำไมอย่างมีสาระใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วทำไมอย่างไม่มีสาระเอาความจริงบอกชาวโลกเข้าไป
แต่ถ้า <laughs> อันแบบที่ไม่มีสาระก็คือว่า คือเราสองคนเนี่ยมันมีเรื่องไร้สาระที่ผ่านมาเยอะมาก เราอยากจะ คือมันเริ่มจากวันหนึ่ง คือลิซ่ากับพิงค์เป็นคนชอบเที่ยวเนาะแล้ว
อืม
วันหนึ่งเราไปเที่ยวฮ่องกงเราไม่สิเรา plan ว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันดีเพราะว่าเราสองคนเนี่ยอยู่กันคนละประเทศ
ใช่ใช่
แล้วเวลาตารางการกลับเมืองไทยของเราก็จะไม่พร้อมกันอย่างพิงค์เนี่ย จะมีได้กลับแค่ปีละครั้งแล้วก็ช่วงซ้ำๆอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้นานๆก็จะเจอลิซ่าที เลยรู้สึกว่าทำยังไงดีนะเราก็อยากจะใช้เวลาส่วนตัวกันบ้างอะไรเงี้ย ก็ เราก็เลยบอกเฮ้ยลิซ่าเราไปเที่ยวกันเถอะ
อืม
เราไปฮ่องกงกันตอนนั้นนะเราก็ไปฮ่องกงกันแต่เราจะไม่ทำอะไรแบบช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเพราะว่าทั้งสองคนเป็นคนไม่ชอบเดินช้อปปิ้งเลย
เปล่าไม่มีตังค์ไปช็อป
ชอบกิน ใช่
ขอเขาไป
<laughs> พูดนั่นแหละ <laughs> ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบซื้อของนะแต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่เป็นคนงกแล้วก็แบบอย่าเลย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลย พอดีก็เลยถามเพื่อนพิงก็เคยเก็บข้อมูลกับเพื่อนที่ออฟฟิศเนาะว่าแบบเฮ้ยไปฮ่องกงนี้พวก you ไปทำอะไรกันบ้างวะอะไรเงี้ยเพราะว่าความคิดความอ่านของคนที่เนี่ยเขาก็จะค่อนข้างต่างจากเอเชียนะเอเชียจะชอบซื้อของชอบกินใช่ไหมที่นี่ก็จะมีอีกแบบนึงเขาจะชอบธรรมชาติเขาเฮ้ยอยู่ไปที่ฮ่องกง
ชอบแบบ outdoor เนาะอืม
ใช่อยู่ไป hiking สิไหนไหนไหนไอเราก็ research อุ้ยแบบสวยมากอะไรอย่างนี้ลิซ่าไปเราทำอะไรใหม่ๆเว้ยอะไรอย่างนี้
ปะ
ซึ่งฮ่องกงนี่คือพวกเราก็ก่อนอันนี้พวกเราก็ไปค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะไปครั้งนั้นเราก็ตั้งใจจะไป
อืม
hiking อย่างเดียว ภาพในฝันเนี่ยนะคือแบบโอ้โหสวยงามแบบเหมือน IG ต่างๆที่เขาเอามาโพสต์แล้วแบบฉันต้องได้อย่างนี้ profile pic ของฉัน
เออ
แล้ววันหนึ่ง
Bird eye view อย่างงี้
อะไรอย่างนั้นแล้วเราก็ไปกันใช่ไหมพอไปกันปุ๊บด้วยวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ฝนตกมรสุมเข้าพายุเข้า
พายุเข้า
whatever มัน happen ไปหมดเลยจนแบบเรารู้สึกแบบนี่มันคือวันอะไรเนี่ยแต่เรามีเวลาอยู่ฮ่องกงแค่วันเดียวโอเคแค่2 วันเนาะวันนั้นก็เป็นวันเกือบวันสุดท้ายอ่ะก็ขึ้นไปอะไรเงี้ยไอเราก็ปลอบใจกันระหว่างทางเอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกนู่นนี่นั่นเดี๋ยวต้องสวยเดี๋ยวต้องสวยแล้วเราก็ได้รูปมาเนาะแล้วหลังจากนั้นเราสองคนก็ไม่ได้พูดอะไรกันอีกเลย
อืม
จน <laughs>
เพราะรูปมันสวยมาก
ผ่านมา ใช่ใช่ใช่รูปมันโอ้โหเราก็ไม่พูดอะไรกันอีกเลยเราก็โอเคเราก็ได้แต่มองหน้ากันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะ <laughs> แล้วก็จนเมื่อไม่นานมานี้แหละอาทิตย์ที่แล้วหรือ2 อาทิตย์ที่แล้วนี่เองก็พิงก็ไปดูในมี Instagram เนาะ IG เปิดดู ก็เจอแบบเอ้ย เฮ้ยนี่มันที่ที่เราไปนี่นะเฮ้ยทำไมมันสวยเงี้ยไอเกาะนี้เกาะนั้นอ่าวนี้เอ้ยมันคือตรงไหนวะทำไมเราไม่เห็นนะเอ๊ะตรงนี้มันคือใช่เลยนะคือจุดตรงนั้นน่ะ มันมีไม่มากหรอกค่ะที่แบบว่าจะมีวิวที่แตกต่างมันก็มีอยู่วิวเดียวนั่นแหละเพราะว่ามันอยู่ top สุดแล้ว peak สุดแล้วอะไรเงี้ยไอเราก็แบบเฮ้ยลิซ่า
อืม
เราไปที่นี่กันมาหรือเปล่าวะ <laughs> ทำไมไม่เหมือนกันเลย แล้วก็เอารูปสองรูปมาเทียบกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราก็เลยแบบนั่งมองแล้วเราก็คุยกันตอนนั้นเราแชทกันแล้วเราก็ขำแล้วเล่าเรื่องราวแบบว่าเราก็หยอกล้อกันไปแล้วก็ขำขำขำหลังจากนั้นเราก็คุยเรื่องนู่นเรื่องนี้กันไปสารพัดที่เราผ่านกันมาเป็นเรื่องที่แบบ ขำโดย unexpected แบบว่าอะไรที่มันไม่ได้ไปตาม plan ที่เรา plan อะไรเงี้ย ก็คุยไปคุยมาจนลิซ่าก็ bring ประเด็นมาประมาณว่า มันน่าจะสนุกนะถ้าเราแบบว่าได้เล่าเรื่องนี้ให้ลูกของเราฟัง พิงก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาความจริงก่อน
อืม
คือแฟนก็ไม่มีนะอีสามีก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วจะเอารูปมาจากไหนวะ แล้วเราก็แบบทำให้พิงก็คิดว่าเนาะเสียดายเนาะเรื่องของเรามันมีเยอะแยะไปหมดเลย สารพัดสารเพ
ใช
ที่เราเจอกันมาตั้งแต่สมัยเรียนยิ่งสมัยเรียนนี่โอ้โหดุเดือดมาก
่
สมัยทำงานหรืออะไรก็ตามแต่เราก็แบบก็ยังมีของเรามาประปราย ก็เลยลิซ่าก็เลยบอกเฮ้ยช่วงนี้โควิด -19 ล็อกดาวน์เนาะ เรามาทำพอดแคสต์กันไหม
อืม
<laughs> ไหนๆไม่มีลูกจะเล่าเรื่องให้เรื่องราวให้ฟังเราก็มาเล่าให้
ชาวโลกฟังนะเออ
ชาวโลกละกันผู้ที่หลงติดเข้ามาฟังพอดแคสต์ของเราอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เลยเป็นจุด เริ่มต้นว่าโอเคงั้นเรามีไอเดียเรามาลองทำกันดูละกันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็จริงๆเป็น ที่มาว่าเอ้ยทำไมเราถึง เกิดช่องเกิดพอดแคสต์อันนี้ขึ้นมาทำไมเราถึงอยากจะมานั่งคุยนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เนื่องจากเนาะมันเป็นพอดแคสต์เราก็เสริมส่วนของวิชาการไปบ้าง
ใช
<laughs> ก็คือมาเป็นประสบการณ์ของเราที่เรามาแชร์แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกัน
่
กับท่านผู้ฟังเนาะ
จริงๆก็อยากให้มันมีสาระนิดนึงก็คือว่าเราก็อยากเป็นแรงบันดาลใจเนาะให้คนที่มีความฝันคล้ายๆกับพวกเราคือฝันแบบอยากมาทำงานต่างประเทศอยากลองใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศดูต้องทำยังไงหรือว่าแบบไม่ได้
อืม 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 ใช
คืออยากจะบอกว่าเราสองคนไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยเราสองคนเรียนโรงเรียนรัฐบาลแบบเด็กต่างจังหวัด
่ อืม ใช่
ธรรมดาธรรมดาครอบครัวเราไม่ได้แบบว่า
อืม อืม
มีฐานะเราไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศเราไม่ได้แบบเรียนโรงเรียนอินเตอร์ เราไม่เคยไปเมืองนอกแม้แต่ซัมเมอร์อะสมัยเรียนเนาะ
ใช่ใช่ ไม่เลยอยากจะไปตอนสมัยเรียนนี่อะไรที่ดังโปรแกรม
อืม
AFS โออยากไปมาก
AFS อะไรก็ไม่เคยจะได้ไปกับเขาอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออ
ใช่อยากไปมากแต่ก็ด้วยความที่ค่อนข้างฐานะดีมากก็เลยโอเคไม่เป็นไร
นั่นแหละ
<laughs> ค่อยว่ากันอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเราสองคนก็ไม่ใช่แบบคนเรียนเก่งแบบเอ
ใช่ อ่าใช่ใช่
เกียรตินิยมอะไรแบบนี้ไม่ใช่ เรา
no no no
ถ้าอยากรู้ว่าเราฝ่าฟันกันเรียนผ่านมาได้ยังไงเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังใน EP ถัดๆไป
episode ถัดๆไปอย่างนั้นดีกว่า
ใช่แต่อยากจะบอกว่าเราแบบธรรมดากันมากๆก็เลย
อืม
ถ้าเราสองคนทำได้ใครๆก็ทำได้เนาะก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้แล้วก็ถ้าสมมติเราแนะนำอะไรได้หรือว่าให้ข้อมูลอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากช่วยเนาะ
ใช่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  อืม เรา ใช่เรายินดีมากๆเลยเราอยากแบบ อยากให้สิ่งที่เราประสบการณ์ของเรามันมีประโยชน์เนาะ
ใช่
เพราะเราเห็นว่ามันน่าจะเป็นไกด์ได้
คือจริงๆเราก็ไม่ได้บอกว่าเราประสบความสำเร็จหรืออะไรแต่เราแค่อยากมาแชร์ประสบการณ์แค่นั้นเองเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า มันอาจจะช่วยให้ ท่านผู้แบบผู้ฟังบางคนหรือชาวโลก ที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่ว่าแบบเฮ้ยเราใช่ไหมบางตอนที่เราจะมาถึงจุดเนี้ยเราไม่ได้มีคนมาคอยแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมากเนาะตอนนั้นสมัยนั้น
อืม ไม่มีใครมาบอกว่าเราต้องทำยังไงอะเราต้องหาข้อมูลกันแบบว่าหนักมากอะ
ใช่ ใช่เราต้อง เรียกว่าโยนหินถามทางของเราไปเรื่อยอะเนาะ
อืม
เราจับนู่นผสมนี่แปะนั่นแล้วก็มานั่งคุยกันจุกจิกจุกจิกกันสองคนเอาไงดีนะเอาไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆซึ่งเรามานั่งย้อนคิดไปเราคิดว่าเออ ถ้าตอนนั้นเรา มีใครที่เขาเคยผ่านตรงนั้นมาก่อนเนาะเขามา
อืม
แชร์อะไรให้เราฟังบางทีมันอาจจะทำให้เรา
แต่ง่ายขึ้นเนอะ
เจอตัวเอง เราอาจจะเจอเป้าหมายของตัวเองง่ายขึ้นอาจจะเจอหนทางง่ายขึ้นหรือว่าเราอาจจะรู้จักตัวเองเร็วขึ้นก็ได้ใช่ไหม
ใช่อืม
นั่นก็เป็นอยากอีกอย่างนึงที่อยากจะ ฝากเอาไว้ เนาะ
โอเค
แล้วก็ถ้าเกิดว่า ผู้ฟังชาวโลกมีอะไรจะแนะนำหรือว่าอยากจะรู้เรื่องอะไร ใน topic ถัดๆไปเนี่ยใน EP ถัดๆไปเงี้ยก็แนะนำกันมาได้เนาะติดต่อเราได้ทางพวกโซเชียลมีเดียทั้งหลายที่เรามีทุกแบบว่าทุก channel เลยเรามีอะไรบ้างเรามี IG
อืม
ใช่ไหมแล้วเรามี Facebook เรามี
ใช่
YouTube Channel ด้วย ง่ายๆเลยค่ะหาเราไม่ยากเลยก็เข้าไปตาม แอปพวกนี้เนาะแล้วก็ search at thealientalks แล้วก็จะเจอพวกเรา Talks นี่มี S ด้วยนะข้างหลัง แล้วก็ถ้าชอบสนใจอยากจะฟังอยากจะรู้ว่าเอ้ย พวกเรามีอะไร ไร้สาระมาแนะนำมาคุยกันใน EP ถัดๆไปก็อย่าลืม subscribe เนาะ
อืมเกริ่นนิดนึงก่อนจะไปก็คือว่า EP ถัดไปเนี่ยเราจะพูดเรื่องอะไรกัน เผื่อคนเขาอยากจะติดตาม
EP ถัดไปเหรอเนื่องจากว่าเรา คุยกันเรื่องเกี่ยวกับว่าเราเป็นเอเลี่ยนเนาะ EP ถัดไปเรา มาคุยกันเรื่องว่าเราสองคน พอ มีความคิดว่าเราอยากจะมาทำงานเมืองนอกเนี่ยเราเริ่มต้นจากตรงไหน ดีไหมเราเริ่มอะไรยังไงดีไหม
อืมได้ เนาะขั้นตอนต่างๆเนาะอืม
เอาแบบ ใช่ใช่ใช่เราลองมา
เตรียมเอกสารอะไรพวกนี้ยังไงอะหาข้อมูลยังไงเนาะอืม
ใช่ใช่ เนาะเอาอย่างนั้นดีกว่า EP หน้านะ EP หน้านะคะเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ้ยเราสองคนมาทำงานเมืองนอกกันได้ยังไง นะคะถ้าสนใจ ก็ติดตามเราฟังกันนะคะชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้คอมเมนต์กันได้แนะนำกันได้
หาได้
ด่าได้ด้วยนะ แต่อย่าแรงมาก
แต่อย่าแรง <laughs> เดี๋ยวป้าเสียใจ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เออ
นะคะยังไงก็ฝากนะคะชอบไม่ชอบยังไงบอกได้นะเราสองคนแบบโอเพนแล้วก็ เราก็อยากรู้อะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราสองคนมาทำอะไรที่เป็น Public ขนาดนี้
เนอะ
ปกติเราสองคนเป็นคนที่ถึงแม้ว่าเราจะชอบเมาส์ชอบโม้ชอบคุยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เราสองคนเป็น คนที่ค่อนข้างมี privacy เยอะเหมือนกันนะ
อืม
คือเราจะเมาส์จะเมาส์จะอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็ คนใกล้ๆเนาะที่จะ
พอในกลุ่ม เนาะอืม
ในกลุ่มใช่ที่เห็นว่าเราเป็นเราจริงๆอะนะ แต่ครั้งเนี้ย สงสัยเป็นเพราะว่า
โควิด
โควิด -19 นี่แหละ <laughs> เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นก็มา Public กันละอะ
เออ
<laughs> หาอะไรทำ
เออ
<laughs> ช่วงล็อกดาวน์ที่ <laughs> เนาะก็ฝากด้วยนะคะก็ยังไงก็แนะนำกันได้นะคะ
โอเค
ก็ EP นี้ก็คงแค่นี้ละเนาะเป็นพอหอมปากหอมคอให้รู้จักว่าเราเป็นใครแล้วก็เรา
อืมพอละ
อะไรคือ TheAlienTalks นะคะ
โอเคค่ะ
ก็
See you
เจอกัน EP หน้าฝากด้วยนะคะ
จ้า ค่ะสวัสดี
จ้า take care ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีจ้า